สวัสดีครับ ข้างหน้าผมวันนี้เป็น fingerboard ทุกแบรนด์ในประเทศไทย วันนี้ผมจะมา unbox fingerboard ทุกแบรนด์ในประเทศไทยที่ผมหาได้ไปดูกันครับ อร่อย อร่อยเลยมันเข้ากัน เดี๋ยวผมให้ดู fingerboard แผ่นแรกของผมจากการ comeback ของการเลิกเล่น fingerboard มาประมาณ 4-5 ปี ผมเริ่มเล่น fingerboard ตอนปริญญาตรีปี 1 ครับ แผ่นแรกที่ผมเล่นเลยก็คือ Tech Deck แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้มาเล่นแผ่นไม้รู้จักแผ่นไม้จากนอม Fingerboard ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทางนอมยังทำอยู่หรือเปล่า ถ้าพี่แจ็คยังทำอยู่รบกวนติดต่อผมมาหน่อยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแผ่นแรกที่ผม comeback มาคือเป็นแผ่นของ Hope Fingerboard เป็นชุดโปรครับ น่าจะประมาณ 1,290 บาท ผมเล่นมาประมาณ 2 เดือนและก่อนที่จะตัดสินใจทำคลิปวิดีโอตัวนี้ เหตุผลที่ผมทำคลิปวิดีโอตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ผมต้องการมีเพื่อนเล่น fingerboard เพิ่มมากขึ้นยังไงมาเล่นกันเยอะๆนะครับ มาช่วยกัน run วงการ fingerboard นะ ก็เดี๋ยวผมจะแกะกล่องแรกเลยเดี๋ยวยังไงขอมีดสันขอมีดหน่อยโอเคครับ โอ้โห โอเค ได้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากกล่องแรกกันเลย เอากล่องไหนก่อนดีกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ เอามาเจอกันที่กล่องแรกเลย ประเดิมเลย ขออนุญาตแกะแบบ รุนแรงไปเลย โอเคครับ แผ่นแรกของเรานะครับ เป็น Itchy Fingerboard นะครับ ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 1 ปีของ Itchy ที่ผลิตมาจำนวนจำกัดนะครับ มีอยู่ที่ผม 1 แผ่น แล้วก็น่าจะมีอยู่ที่น้องสัน 1 แผ่นไหนดูแผ่นน้องสันหน่อยครับ แผ่น Itchy ของน้องสัน ขอดูกันหน่อย ของน้องสันนี่น่าจะเป็นสีขาวครับ ของผมเนี่ยเป็นสีดำ ผมขอไม่แกะแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมเอาของน้องสันมาดูแทนแล้วกัน เพราะว่าน้องสันเนี่ยแกะแล้ว ของผมเนี่ยขออนุญาตสะสมไว้เป็นรูปแบบแพ็กเกจแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนกันทุกประการครับ แต่แค่คนละสีคนละลาย นี่ครับ นี่ โอเค เราก็มาดู detail กันนะครับ อันนี้กี่พายครับสัน6พายครับ6พาย ก็เรื่องคุณภาพจริงๆไม่ต้องพูดถึงเลยครับ Itchy นี่ จากที่ผม comeback มาก็คือ ติดตามผลงานมาตลอด คุณภาพผลงานเรื่องของความละเอียดของงานเรื่องคุณภาพนี่ต้องยกให้ Itchy เลยครับ ผมว่าคุณภาพเนี่ยใกล้เคียงกับแผ่นนอกเลยครับ กับแบรนด์นอกเลยอันนี้ Itchy ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ทุกร้านเลย ทุกร้านเลย เดี๋ยวอันนี้วางไว้คู่กันครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่กล่องที่2เลยดีกว่า โอ้อันนี้ก็คือเขา เป็นโลโก้มาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องลุ้นเลยก็คืออันนี้เป็นแผ่นของ New Dawn นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกัน จัดไป ตัวแพ็กเกจค่อนข้างดูดีนะครับ ค่อนข้างดูแบบ ดูมีระดับโอเค เปิด โอ้ เขาทำมาเหมือนแบบ เหมือนแพ็กเกจขายไข่ไก่อะไรประมาณนี้คือนึกภาพออกว่าแบบเอาฟางเอาอะไรมาใส่ ซึ่งแผ่นที่ผมสั่งเนี่ยครับ เป็นลายไก่แล้วนี้ครับ เป็นแผ่นของ New Dawn ดูรายละเอียด รายละเอียดดีครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นไซส์ 34 ครับ เขาแจ้งมาเป็นแค่ไซส์ 34 นะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเล่นให้ดู เพราะว่าเนื่องจากกล่องมันเยอะมาก วันนี้ผมน่าจะแค่มา unbox แล้วก็มาแนะนำพวกแพ็กเกจสินค้าต่างๆ แค่นั้นครับของผมวันนี้ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเก็บนะครับ New Dawn นะครับ เดี๋ยวยังไง ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ยังไงไปกดเอานะครับ สวยนะ สวย ผมชอบเลย ชอบไหมสัน แพ็กเกจดีนะ เอาเรื่องนะ โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน กล่องต่อไปครับ กล่องที่ 3 โอ้ อันนี้ก็ไม่ต้องลุ้นเหมือนกันครับ อันนี้ Hope Fingerboard ครับ โอเค อันนี้ Hope Fingerboard ผมทักไปบอกพี่เขาว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยจะทำวิดีโอรวม Fingerboard ทุกแบรนด์ในประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็ให้เขาจัดเรื่องของลายเรื่องของทรงอะไรอย่างเงี้ยมาให้ผมเลย โอ้ นี่ไงครับ แพ็กเกจดีเหมือนกันครับ คือเอาจริง fingerboard บ้านเรานี่ไม่แพ้ fingerboard ต่างประเทศเลย ทั้งเรื่องแพ็กเกจทั้งเรื่องคุณภาพต่างๆครับ นี่ครับ แพ็คมาดีมากครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน โอเคครับ นี่ครับ Hope Fingerboard หน้าตาเป็น แพ็กเกจประมาณนี้ครับ เห็นไหมเนาะ เห็นไหมเนาะ เห็นเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง มีอะไรบ้าง โอเคครับ ก็ จะมี ชุด truck ล้อ มาให้1ชุด ซึ่งอันนี้ผมสั่งเป็นชุดโปรครับ ก็น่าจะได้เป็น truck โปร ชุดโปรมา ล้อสีดำ truck สีทองครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ Hope Fingerboard แล้วก็จะมี grip tape ครับ grip tape อันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะสัน Hope โอเค Hope ครับ โอเคอันนี้ grip tape Hope ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ แล้วก็โอเคแผ่น ตัวแผ่นขนาด 34 ครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วถามว่าทำไมผมซื้อมาแต่ 34 จริงๆแล้วแผ่นแรกที่ผมเล่นเนี่ยมัน 32 ครับ แล้วคือผมรู้สึกว่ามันเล็กไป ผมก็เลยซื้อใหม่ทั้งหมดเป็น 34 หมดเลยครับ เอามาเล่นน่าจะเข้ามือมากยิ่งขึ้น นี่นะครับ Hope Fingerboard ดูกัน ใกล้ๆ น้ำหนักดีนะครับ เบา ก็น่าจะแบบ kickflip อะไรอย่างนี้มันน่าจะเล่นง่ายอยู่นะ อันนี้น่าจะ เป็นตัวปั๊มของใหม่ของเขานะ เพราะว่าตัวเก่าของผมเนี่ยมันเป็นเหมือนตามหน้ากล่องเป็นเหมือนโลโก้เก่าของเขานี่เป็นโลโก้นี้ของผม อันเดิมเป็นอันนี้ ครับ ก็ของ Hope ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเก็บเข้ากล่อง เดี๋ยวเราไปกันที่กล่องที่ 4 เลยนะครับ ใช่ไหม4กล่องแล้วนะ โอเค ไปที่กล่องที่ 4 เลย ครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าวิดีโอตัวนี้ทำมาเพื่อหาเพื่อนเล่น fingerboard นะครับ ที่ผมหา fingerboard มาเยอะแยะขนาดนี้ เพื่อที่จะให้เป็นตัวเลือกสำหรับทุกๆคนนะครับ ก่อนที่จะไปตัดสินใจซื้อจริงอะไรอย่างเงี้ยดูก่อนว่าแพ็กเกจเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ อาจจะตัดสินใจจากคลิปวิดีโอผมก็ได้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกัน โอเคครับ กล่องต่อไปน่าจะเป็น SOS ครับ นี้โลโก้มาชัดเจนบนกล่องเหมือนกัน ผมคิดว่า SOS SOS ตัวนี้นี่ผมสั่งมาจาก Shopee ตอนที่เขาจัดโปรโมชั่นครับ แต่ผมก็กดโค้ดกับเขาไม่ทันหรอก ก็สั่งมาเลย สั่งแบบปกตินั่นแหละ สั่งมาเลย เป็นชุดโปรครับ โอเค แพ็กเกจใกล้เคียงกับ Hope มาแพ็กเกจใกล้เคียงกับ Hope อ่ะเดี๋ยวอันนี้ SOS ก็คือประกอบมาแล้วครับ ขนาด 34 ครับ จะมี truck Pro 1 คู่ มีล้อ CNC อยู่ 4 ชิ้น แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับประกอบครับ แล้วก็มี grip โฟม เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลย เพราะว่าอันนี้ เขาไม่ได้แยกมา เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดูแพ็กเกจเขาก่อน ดูแพ็กเกจเขาก่อน ประมาณนี้ เอามาดูข้างในกัน โอเคครับ ก็เบื้องต้นเลยก็คือมีอุปกรณ์ขันน็อตครับ แล้วก็มี grip tape 1อัน ดูก่อน grip tape grip tape ปกติโอเค แล้วก็มีสติกเกอร์ 1 แผ่นครับ นี่ของ SOS นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแผ่นกันครับ โอ้อันนี้ผมน่าจะ ollie โชว์ได้อยู่ 1 ที ได้เลยนะ น้ำหนักโอเคเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ลาย ดูรายละเอียดงาน ล้อลูกปืนนะครับสี่ข้าง ก็ของ SOS ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทครับตัวนี้ จริงๆวันนี้แบบอยากจะพูดของในแต่ละแบรนด์ให้มากกว่านี้นะครับ แต่เนื่องจากจำนวนมันเยอะ ผมกับสันก็เลยปรึกษากันว่าโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ unbox กันไปก่อนแล้วกันนะ ง่ายๆ แบบเปิดกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาลงลึกกันอีกทีหนึ่งเรื่องของ shape ของแผ่น มีกี่ shape มี high kick เป็นยังไง medium เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเอาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ดูกัน จริงๆผมต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่ใช่เซียน fingerboard แล้วไม่ได้เล่นเก่งที่สุด แต่คืออย่างที่บอกผมอยากหาเพื่อนเล่น fingerboard นะครับ ก็ แนะนำได้เท่าที่แนะนำแล้วกัน โอเค ไปกันที่กล่องต่อไปเลยครับ กล่องที่ 5 เอากล่องนี้เลยใกล้มือสุด อันนี้เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากตั้งแต่comeback มาครับ นี่คือแบรนด์ Junxboyd ถามว่าทำไมผมชอบแบรนด์นี้มาก เพราะว่าด้วยตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับพี่หนุ่ย หลังจากที่ผมแบบได้อุดหนุนแกมาสักพักอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมชอบความครีเอทีฟของการสร้างงาน fingerboard ของแบรนด์ Junxboyd มาก ผมเลยอุดหนุนแม่ง ทุกคอลเลกชันจะมีบางคอลเลกชันเท่านั้นที่ผมแบบพลาดไปก็คือไม่ทันติดธุระติดงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบพลาดไป อันนี้ผมสั่งมาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เดี๋ยวก็รีวิวตามแกะแล้วกันนะตามแกะไปเรื่อยโอเคอันนี้อ๋อโอเคอันนี้น่าจะเป็น แผ่นไอศครีมครับตัวนี้เป็นตัวไอศครีมขนาด 34 ครับเป็น low shape high kick อันนี้ข้อมูลมาจากพี่หนุ่ยเลยอันนี้ผมถามแกมาเมื่อคืนเพราะว่าพอดีผมต้องเอามาใช้ในวิดีโอโอเคเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนเลยครับอย่างแรก แพ็กเกจดีมากคิดว่าขนม แดกได้ไหมเนี่ย โอ้แต่น่ารักนะไอติม ดูครับ คือไม่ได้มาเล่นๆนะครับดู detail นะครับ การแบ่ง การทำ detail ของไอติมนะครับแล้วก็จะมี grip tape ของไอติมทรงไอติมที่พี่หนุ่ยน่าจะจัดการมาให้อีกหนึ่งอันครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แถมมาอีกหนึ่งอัน อันนี้ ถังขยะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมสั่งมาตอนไหนเหมือนกันนะจริงๆพี่ ผมสั่งไปเรื่อยครับผมก็ลืมอันนี้ก็มาจาก Junxboyd เหมือนกันครับ ถังขยะเปิดได้ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ เราก็มาตั้งเล่นได้ เป็นแบบเป็นสิ่งกีดขวางอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเอามาเป็นที่แต่งก็ได้นะครับ ผมว่าสวยดีอันนี้ โอเคแล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งครับอันนี้ชื่อรุ่นว่า Leopard ครับซึ่งขนาดเนี่ยพี่หนุ่ยแจ้งผมมาว่าขนาดมันจะไม่เท่ากันของรุ่นนี้มันจะไม่มีแผ่นไหนที่ขนาดเท่ากันเลยถ้าจำไม่ผิดของผมนี่จะเป็น34ครับ เป็นสีแดง ซึ่งสีอื่นจริงๆผมชอบสีฟ้านะแต่ผมไม่ทันของรุ่นนี้นะผมไม่ทัน ผมก็เลยได้สีนี้มาแทนแบรนด์นี้ขายดีมากนะเอาจริงๆทุกคนถ้ายังไงมีโอกาสไปกดติดตามเพจแกไว้แล้วก็คอยดู product แกดีๆเพราะว่ามันจะไปเร็วมากก็อันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะให้ดูแล้วกันเนอะให้ดูอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวอนาคตคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมอาจจะมาแกะให้ดูแล้วกันเนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแพ็กเกจลักษณะเนี้ย ผมอยากเก็บสะสมไว้มากกว่าครับ อันนี้น่าจะไม่ได้แกะเล่นนะพี่อันนี้ เก็บไว้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูราคาก่อนครับราคาไอศครีมตัวนี้อยู่ที่450 บาทรวมส่งครับแล้วก็ตัว Leopard นี่อยู่ที่550 บาทครับ รวมส่งที่ผมได้มานะส่วนไอตัวถังขยะเนี่ยผมจำราคาไม่ได้จริงๆอันนี้ต้องขออภัยครับผมลืมผมซื้อมานานแล้ว ก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันนะโอเคของ Junxboyd เราก็ไปกล่องต่อไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเคครับ Junxboyd อีกทีนึงแล้วอันนี้พอดีอย่างที่บอกไปผมสั่งของ Junxboyd มาเยอะมากเกือบทุกรุ่นนั่นแหละน่าจะมีรุ่น Coffee and Cigarette ที่ผมไม่ทัน อาจจะไม่เกิน 4-5 รุ่นน่ะที่ผมไม่ทันของ Junxboyd เนี่ยที่เหลือผมทันหมด นี่ครับ Junxboyd นี่เลย อย่างที่บอกผมสั่งของพี่หนุ่ยไปเยอะมากเดี๋ยวผมต้องค่อยๆรีวิวนะ อันนี้แผ่นแรกที่ผมสั่งจากร้านจังบอยเลยครับซึ่งตัวเนี้ยสีเนี่ยพี่หนุ่ย custom ให้ผมบอกเขาว่าผมชอบสีฟ้าเขาก็เลยจัดมาให้แบบนี้ครับไซส์แผ่นเนี่ยน่าจะเป็น34นะอันนี้ก็คือเป็นแผ่นแรกที่ผมซื้อกับจังบอยครับแล้วก็จะมีแถม grip tape มา1อันไม่รู้มองเห็นเปล่าแล้วก็มีสติกเกอร์2แผ่น นี้ขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้แกะให้ดูเพราะอย่างที่แจ้งไปเนี่ยแต่ผมจะทำสะสมไว้ครับคงไม่ได้แกะเล่นหรอกตัวนี้ เก็บไว้ครับราคาน่าจะ450 บาทรวมส่งประมาณนี้ถ้าผิดพลาดยังไงรบกวนพี่หนุ่ยแจ้งมาด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ น่าจะเป็นแผ่นชุดแรกของจังบอยเลยครับผมจำได้เป็นอะคริลิกตอนนั้นผมอยู่ในกลุ่ม Fingerboard Underground แล้วผมก็เห็นงานตัวนี้โพสต์ครั้งแรกเลยที่ผมทำให้ผมติดตามกลับไปตามดูว่าเอ้ย เขาแบรนด์เขาทำอะไรอันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวอะคริลิกครับเป็นแผ่นอะคริลิกใส ซึ่ง ตัวตรงกลางแผ่นเนี่ยจะมีโลโก้ของจังบอยอยู่ ซึ่งเป็นตัวเอเลี่ยนแล้วกันผมเรียกอย่างนี้แล้วกันเป็นตัวเอเลี่ยน เอเลี่ยนไหนวะพี่ <laughs> พี่วาดรูปเลยเนี่ย โอเคมันก็คือเอเลี่ยนครับก็นี่ก็คือแผ่นอะคริลิกน่าจะเป็นรุ่นแรก350 บาทรวมส่งครับอันนี้แผ่นนี้ผมได้มา ครับ ก็ขออนุญาตไม่แกะเช่นกันครับเก็บไว้สะสมเพราะว่าอย่างที่บอกผมชอบแบรนด์จังบอยมากคือแบรนด์จังบอยเนี่ยจากที่ผมแกะมาเนี่ย1 2 3 4เนี่ยคือแผ่นครีเอทีฟหมดเลยแต่ผมจะบอกให้ว่าแผ่นนี้โคตร peak รัดกลับไม่ให้เล่นเลยอะพี่